อัปเดตสภาพอากาศล่าสุดวันนี้ค่ะ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางตอนบน ยังคงมีฝนตกหนักในบางแห่งโดยเฉพาะในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง สุโขทัย ตาก และกำแพงเพชร จากพายุคัลแมกีที่อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมในบริเวณทางด้านตะวันตกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือตอนล่าง และจะค่อยๆเคลื่อนเข้าปกคลุมในบริเวณภาคเหนือต่อไป ดังนั้นยังคงมีพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก และเกิดความเสียหายต่อผลผลิตทางการเกษตรได้ ส่วนภาคใต้จากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้ ยังคงส่งผลทำให้ในภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังอ่อน โดยจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร พร้อมติดตามอัปเดตเส้นทางของพายุไต้ฝุ่นลูกใหม่พายุฟงวองนะคะ ที่เป็นประเด็นร้อนแรงในตอนนี้ ส่วนเส้นทางจะเป็นอย่างไรค่ะ ติดตามอัปเดตสภาพอากาศล่วงหน้า และติดตามอัปเดตเส้นทางของพายุไปพร้อมๆกับแอดมินในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกับพยากรณ์อากาศประจำวันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2568 กับแอดมินบายพยากรณ์อากาศวันนี้ในช่วงเย็นค่ะ เรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนกันอยู่เลยนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ติดตามอัปเดตสำหรับเส้นทางของพายุลูกใหม่เป็นที่จับตามอง พายุไต้ฝุ่นฟงวองค่ะ ที่อยู่บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ และพายุลูกนี้นะคะ แรงยิ่งกว่าคัลแมกีอีกค่ะล่าสุดนะคะสำหรับพายุคัลแมกีก็ได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันแล้วก็อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมทางด้านตะวันตกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ มีแนวโน้มนะคะการเคลื่อนตัวปกคลุมในส่วนของภาคกลางตอนบน แล้วก็ภาคเหนือเป็นลำดับต่อไปค่ะ ส่งผลให้ในช่วงวันที่ 8 9 นะคะ ก็คือวันนี้พรุ่งนี้ค่ะ ไทยตอนบนยังคงมีฝนต่อเนื่องนะคะ และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะทางด้านตะวันตกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะภาคกลางภาคเหนือนะคะ ในขณะที่ตรวจพบกลุ่มฝนนะคะ ในบริเวณทางด้านตะวันตกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ เป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางนะคะ ค่อยๆเคลื่อนตัวไปทางด้านตะวันตกดังนั้น คุณผู้ชมที่อยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงก็ยังคงต้องเฝ้าระวังในเรื่องของฝนตกหนักฝนตกสะสมนะคะ และความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ต่อบ้านเรือนต่อทรัพย์สินต่อผลผลิตทางการเกษตรค่ะสำหรับพายุไต้ฝุ่นลูกล่าสุดค่ะ พายุไต้ฝุ่นฟงวองนะคะ ที่อยู่บริเวณทางด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ก็กำลังเคลื่อนตัวผ่านบริเวณเกาะลูซอนนะคะ ลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบน และมีแนวโน้มที่จะมุ่งหน้าไปทางช่องแคบไต้หวันค่ะ เคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศจีน ช่วงวันที่ 10-11 พฤศจิกายนนี้นะคะ จากการอัปเดตล่าสุดนะคะ พายุลูกนี้ไม่มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ ถึงแม้ว่าพายุไต้ฝุ่นลูกนี้จะแรงค่ะ แต่จากความคาดหมายสภาพอากาศนั้น ไม่มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย และไม่ส่งผลกระทบต่อลักษณะสภาพอากาศของประเทศไทยค่ะแต่ก็ต้องติดตามอัปเดตกันต่อนะคะเนื่องจากสภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงได้ค่ะแต่นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่จะเดินทางไปบริเวณประเทศฟิลิปปินส์นะคะแอดมินก็ขอให้ตรวจสอบเส้นทางก่อนออกเดินทางล่วงหน้าด้วยนะคะสำหรับในช่วงเวลานี้ค่ะอัปเดตสภาพอากาศล่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมตั้งแต่วันนี้ 8 พฤศจิกายนจนถึง 17 พฤศจิกายน 2568 ค่ะในช่วงวันที่ 8 ถึง 9 ค่ะเราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าตอนนี้ยังคงมีฝนเกิดขึ้นจากอิทธิพลของพายุคัลแมกีที่อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วก็ค่อยๆสลายตัวนะคะยังหลงเหลือความชื้นนะคะที่ยังปกคลุมอยู่ในส่วนของภาคเหนือภาคกลางตอนบนค่ะทำให้เกิดฝนนะคะในช่วงวันนี้พรุ่งนี้ 8 ถึง 9 พฤศจิกายนค่ะส่วนภาคใต้ยังคงมีฝนเกิดขึ้นนะคะจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมนะคะแต่คลื่นลมค่อนข้างเบาลงแล้วนะคะในช่วงวันที่ 8 และ 9 ค่ะ10 ค่ะในช่วงวันที่ 10 ถึง 12 พฤศจิกายน 2568 ค่ะสภาพอากาศจะเริ่มเปลี่ยนไปนะคะเนื่องจากมวลอากาศเย็นจากบริเวณประเทศจีนได้เคลื่อนเข้าปกคลุมนะคะทำให้ในบริเวณประเทศไทยจะมีปริมาณของฝนลดลงค่ะอากาศก็จะเย็นตัวลงนะคะทำให้ในบริเวณทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะสัมผัสอากาศหนาวๆเย็นๆแต่ยังคงมีฝนเกิดขึ้นนะคะเป็นฝนเบาๆบางๆเล็กน้อยในช่วงแรกค่ะในช่วงวันที่ 13 ถึง 17 พฤศจิกายนค่ะมวลอากาศเย็นนะคะจากประเทศจีนที่แผ่ลงมาปกคลุมนั้นจะมีความแรงมากขึ้นทำให้นะคะสภาพอากาศของประเทศไทยอุณหภูมิจะลดลงอย่างมากทำให้สภาพอากาศจะหนาวเย็นลงค่ะปริมาณของฝนก็จะลดลงตามไปด้วยยกเว้นภาคใต้ค่ะ จากมวลอากาศเย็นนะคะที่เคลื่อนเข้าปกคลุมแล้วค่อยๆกดตัวลงนะคะทำให้ร่องมรสุมพาดผ่านในบริเวณภาคใต้ทำให้ภาคใต้นะคะมีฝนเพิ่มขึ้นในช่วงวันที่ 13-17 พฤศจิกายนนี้ค่ะและนี่ก็เป็นความคาดหมายสภาพอากาศล่วงหน้านะคะอีก 10 วันสภาพอากาศยังคงมีการเปลี่ยนแปลงได้ยังคงต้องติดตามอัปเดตกันต่อค่ะส่วนสภาพอากาศในแต่ละภูมิภาคนะคะตั้งแต่เที่ยงของวันนี้จนถึงเที่ยงของวันพรุ่งนี้ค่ะภาคเหนือก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าและจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น80%ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์และจังหวัดตากอุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 28-30 องศาเซลเซียสในบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 9-13 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าและจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นในบริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูชัยภูมิและนครราชสีมาอุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 27-32 องศาเซลเซียสในบริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 13-17 องศาเซลเซียสลมแปรปรวนความเร็วลมอยู่ที่ 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น70% ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีและชัยนาทอุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 28-31 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง60% ของพื้นที่ในบริเวณจังหวัดสระแก้วปราจีนบุรีนครนายกฉะเชิงเทราและชลบุรีอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 28-31 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง40% ของพื้นที่ส่วนมากจะเป็นบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และชุมพรอุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนอง70% ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณจังหวัดภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนอง40% ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-31 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะอัปเดตเรดาร์สภาพอากาศประจำช่วงบ่ายกันค่ะคุณผู้ชมนะคะจากโมเดลสังเกตเห็นเลยนะคะว่ามีปริมาณของฝนเกิดขึ้นในบริเวณทางด้านภาคเหนือเป็นส่วนใหญ่นะคะเน้นแถวบริเวณทางด้านตะวันตกของภาคอย่างเช่นภาคเหนือและภาคกลางนะคะในช่วงเวลา 14:20 น.ค่ะคุณผู้ชมนะคะดูฝนกันสักนิดนึงค่ะมีฝนอยู่ที่ไหนกันบ้างนะคะมีฝนเกิดขึ้นนะคะเป็นฝนเล็กน้อยอยู่แถวบริเวณบ้านเกียงเหนือค่ะนะคะพญาเมงรายเชียงคำแม่ใจพะเยาอำเภอปงนะคะแล้วก็แถวบริเวณชัยปราการเชียงดาวบ้านป่างแขวงค่ะบ้านห้วยดูนนะคะอำเภอปงศพขุนเชียงม่วนนะคะเทศบาลเมืองน่านบ้านน้ำพุอำเภองาวค่ะแล้วก็บริเวณร้องกวางอำเภอเมืองแพร่อำเภอลองนะคะและทางด้านตะวันตกนะคะก็จะมีแถวบริเวณปางอุ้งแม่ฮ่องสอนนะคะบ้านห้วยสายขุนยวมแล้วก็แถวบริเวณบ้านดอยแก้วบ้านห้องมะค่าบ้านทุ่งข้าวหางนะคะดอยเต่าอำเภอลี้ข้าอมก่อยแม่สลิดท่าสองยางแม่ระมาดนะคะบริเวณสามเงาล้อมและทุ่งเสลี่ยม ศรีสัชนาลัยค่ะบ้านนายางนะคะบ้านชาติตระการแล้วก็บริเวณบ้านหนองจังอำเภอเมืองจังหวัดตากค่ะบ้านนาโบดค่ะพรานกระต่ายกำแพงเพชรนะคะคลองลานพบพระแล้วก็บริเวณโค้งวิไลอุ้มผางนะคะจนถึงบริเวณบ้านลานหมาในก็มีฝนเล็กน้อยเกิดขึ้นพิษณุโลกค่ะบ้านใหม่นะคะเนินมะปรางบึงนารางนครสวรรค์ค่ะตั้งแต่พิษณุโลกมานะคะฝนค่อนข้างกระจายตัวค่ะจะเป็นฝนที่เกิดขึ้นเป็นฝนเล็กน้อยด้วยแล้วก็กระจายตัวด้วยนะคะเหมือนว่าเกิดขึ้นตกแล้วก็ผ่านไปนะคะแล้วก็เกิดขึ้นนะคะเป็นฝนไม่หนักมากค่ะบริเวณวังกลุ่มหล่มสักนะคะมีฝนเล็กน้อยนครสวรรค์ค่ะไผ่สาลีอุทัยธานีนะคะและในส่วนของติดกับภาคกลางนะคะก็เริ่มตั้งแต่แถวบริเวณบ้านไร่ทุ่งเสือโทนค่ะทองผาภูมินะคะแล้วก็บริเวณบ้านท่ากระดานค่ะท่าช้างวงเวียนสระแก้วนะคะบ้านห้วยน้ำขาวค่ะสวนพึ่งโป่งกระทิงกลางนะคะบริเวณท่าสะเหลามีฝนนะคะแล้วก็บริเวณทางใต้ตอนบนก็จะมีแถวบริเวณเพชรบุรีนะคะบ้านตโนดน้อยภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะถึงแม้ว่าฝนจะลดลงนะคะแต่ก็ยังมีฝนเบาๆบางๆฝนโปรยๆฟ้าครึ้มๆนะคะครอบคลุมเวียงจันทร์บ้านประโคบ้านโพนค้องบ้านคำบอนบ้านทุ่งนะคะบ้านโพนทันนนวารีหนองบัวลำพูค่ะบริเวณบ้านวังเพิ่มชุมแพสาราทองขอนแก่นบ้านกระบากเดชอุดมนะคะกงกุกมหาสารคามบ้านหัวขั้วนะคะสตึกบุรีรัมย์บ้านตะขบนะคะแล้วก็บริเวณอำเภอนางรองค่ะส่วนอุบลราชธานีนะคะก็เป็นฟ้าครึ้มๆฝนโปรยๆนะคะแถวบริเวณอุบลราชธานีกันทรารมสำโรงแล้วก็พิบูลมังสาหารเล็กน้อยค่ะ ภาคตะวันออกค่ะมีฝนในระดับปานกลางเกิดขึ้นนะคะแต่เป็นฝนที่ตกแบบกระจัดกระจายนะคะแถวบริเวณหนองเสม็ดสระแก้วหนองว่าคลองตะเกาหนองใหญ่ปลวกแดงจันทบุรีนะคะแล้วก็แถวบริเวณสอยดาวนะคะมีฝนเกิดขึ้นเป็นระดับปานกลางแต่ฝนค่อนข้างกระจายนะคะแล้วก็แถวบริเวณทางใต้ค่ะก็จะมีฝนแถวบริเวณป่าละอูนะคะปานบุรีประจวบคีรีขันธ์ค่ะแล้วก็เว้นว่างไว้นะคะแล้วก็มีอีกทีแถวบริเวณท่าชนะนะคะอำเภอพนมค่ะแล้วก็บริเวณพังงาฉวางทุ่งสงกระบี่นครศรีธรรมราชค่ะบ้านหนองบอนค่ะชะอวดบ้านทุ่งยางงามระโนดพัทลุงตรังนะคะบางแก้วบ้านพังเผาควนเนียงจะนะนาทวีคลองแงะปัตตานีนะคะแล้วก็ใกล้ๆกับบริเวณบ้านโลทูยะลานะคะมีฝนด้วยปันนังสตาค่ะตำบลแม่หวาดนะคะแล้วก็ทางใต้สุดก็อาจจะมีเล็กๆน้อยๆนะคะใกล้ๆกับบริเวณ จุฬาภรณ์พัฒนานะคะมีฝนเล็กน้อยเกิดขึ้นด้วยค่ะและนี่ก็เป็นปริมาณของฝนที่เกิดขึ้นนะคะในช่วงบ่าย 14:20 ถึง 25 นาทีค่ะช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะปริมาณของฝนจะเคลื่อนไปตกในบริเวณไหนพื้นที่ใดกันบ้างติดตามอัปเดตปริมาณของฝนสะสมกันต่อค่ะอัปเดตปริมาณของฝนสะสมค่ะตั้งแต่เย็นวันนี้จนถึงเที่ยงของวันพรุ่งนี้นะคะเริ่มจาก ช่วงเวลาประมาณ 17 นาฬิกานะคะ 18 นาฬิกาซึ่งฝนนะคะมีเกิดขึ้นจากที่เราอัปเดตเรดาร์สภาพอากาศฝนมีเกิดขึ้นนะคะตั้งแต่ช่วงบ่ายช่วงเที่ยงบางพื้นที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงเช้านะคะในช่วงเย็นค่ะ 17 นาฬิกาก็ยังคงมีฝนเกิดขึ้นนะคะโดยเฉพาะในบริเวณภาคเหนือเน้นทางด้านตะวันตกแล้วก็ตอนบนๆนะคะตั้งแต่แถวบริเวณท่าขี้เหล็กเชียงแสนแม่จันบ้านเกียงเหนือนะคะพญาเมงรายอำเภอเทิงค่ะเชียงคำนะคะเชียงรายหมู่บ้านป่าแดดแม่อายหลวงชัยปราการแม่สวยอำเภอพานค่ะบ้านโป่งนกแม่ใจบ้านผาหลักค่ะศพขุนอำเภอปงเชียงม่วนอำเภองาวนะคะพะเยาวังเหนือวังใหม่ปางห้วยไร่อำเภอพร้าวเชียงดาวชัยปราการค่ะแม่หาดบ้านถ้ำลอดนะคะป่างอุ้งแม่ฮ่องสอนอำเภอปายบ้านห้วยทรายค่ะบ้านห้วยดูนนะคะบ้านปางแขวงแม่ตะละขุนยวมเสมิงเชียงใหม่ท่าหม่อนลำพูนแม่วางบ้านดอยแก้วแม่แจ่มแม่ลาน้อยแม่เสรียงบ้านเลโคบ่อสรีห้องมะค่าบ้านทุ่งข้าวหางค่ะลำปางวังยาวอำเภอลี้ดอยเต่าอมก่อยแม่สลิดท่าสองยางแม่ระมาด แล้วก็บริเวณ แม่สอดพบพระเจดีโคนะคะบ้านนาโบดอำเภอเมืองจังหวัดตากสามเงาบ้านหนองจังแล้วก็มีฝนค่อนข้างเยอะแถวบริเวณอำเภอลองอำเภอเมืองแพร่ร้องกวางเด่นชัยวังชิ้นศรีสัชนาลัยอุตรดิตถ์ท่าปลาบ้านสวนฝากท่าบ้านวังโป่งบ้านนายางสวรรคโลกศรีสำโรงทุ่งเสลี่ยมสุโขทัยบ้านห้วยตั้งพิษณุโลกซำหวายชาติตรการบ้านเหมืองแพร่นครไทยบ้านใหม่วังกลุ่มนะคะแล้วก็แถวบริเวณหล่มสักเล็กน้อยนะคะพิจิตรค่ะลานตาบัวบึงนารางตะพานหินบางมูลนาคชุมแสงบ้านโค้งวิไลบ้านไร่นครสวรรค์นะคะลานหมาในคลองลานอุ้มผางลานสักหนองฉางอุทัยธานีชัยนาทหันคาอินบุรีนะคะศรีประจันด่านช้างบ้านไร่ทุ่งเสือโทนทองผาภูมิเมืองเท้านะคะอันนี้ก็เป็นในส่วนของภาคกลางตอนบนนะคะที่ติดกับบริเวณทางภาคเหนือตอนล่างท่ากระดานค่ะหลังเขาห้วยกระเจ้าอู่ทองสุพรรณบุรีนะคะศรีประจันสองพี่น้องบางเลนกำแพงแสนค่ะกาญจนบุรีไซโยกห้วยน้ำขาวนะคะสวนพึ่งจอมบึงโพธารามราชบุรีแล้วก็ในตัวอำเภอเมืองนครปฐมบ้านโป่งโพธารามนะคะบ้านดอนใหญ่ดอนไผ่ศรีสงครามแล้วก็แถวบริเวณสมุทรสงครามค่ะบ้านนาคอกนะคะบ้านหนามพุกดอคีรีวงหินศรีนะคะแล้วก็มาจนถึงในส่วนของบริเวณบ้านหนองไผ่ยางน้ำกัดใต้เพชรบุรีบ้านแหลมเขาย้อยนะคะอันนี้ก็คือเชื่อมติดกับในส่วนของบริเวณภาคใต้นะคะมีตั้งแต่แถวบริเวณเพชรบุรีชะอำบ้านพรงเข้ป่าละอูหัวหินปานบุรีกุยบุรีนะคะมีฝนต่อเนื่องมาเลยค่ะแต่เป็นฝนเล็กๆน้อยๆนะคะในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะช่วงเย็นๆก็ยังคงมีฝนบ้างแถวบริเวณวังกลุ่มเลยเตาตาดภูเรือท่าลี่เลยนะคะเชียงคานโนนสว่างน้ำโสมโนนวารีเวียงจันทร์บ้านประโคโพนค้องโพนทันนะคะแล้วก็บริเวณแถวหนองอีเลิงทุ่งพระนะคะแต่เป็นฝนเบาบางค่ะคุณผู้ชมแถวบริเวณเวียงจันทร์หนองคายบ้านโพนค้องนะคะบ้านคำบอนส่วนพื้นที่อื่นๆอาจเป็นฝนโปรยฟ้าคลึ้มนะคะแถวบริเวณดงสวรรค์ขอนแก่นกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดบ้านไผ่พยัคฆภูมิพิสัยบุรีรัมย์นางรองโนนดินแดงตาพระยานะคะแล้วก็บริเวณนครราชสีมา อาจเป็นฟ้าครึ้มๆนะคะฝนเกิดขึ้นได้ก็อาจเป็นเพียงฝนปรอยๆค่ะส่วนในภาคตะวันออกมีฝนเกิดขึ้นแถวบริเวณสระแก้วนะคะบ้านหนองไฮฉะเชิงเทราพนมสารคามแล้วก็แถวบริเวณพนัสนิคมนะคะมีฝนเบาๆบางๆส่วนภาคใต้นะคะมีฝนเกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงบ่ายนะคะแล้วก็เกิดขึ้นต่อเนื่องมาจนถึงช่วงเย็นเมื่อสักครู่ที่บอกไปนะคะจนถึงแถวบริเวณกุยบุรีแล้วก็เว้นว่างไปนะคะแล้วก็มามีแถวบริเวณบางสะพานน้อยมาบอมฤตท่าแซะชุมพรค่ะแล้วก็บริเวณสวีนะคะหลังสวนค่ะท่าชนะบ้านในหยวนคุระบุรีตะกั่วป่ากระโปงพังงานะคะพนมสุราษฎร์ธานีดอนสักสิชนนาสารพระแสงเขาพนมฉวางนะคะท่าสลานครศรีธรรมราชค่ะบ้านกลองทุ่งสงนะคะกระบี่ สิเกาตรังทุ่งยางงามชะอวดนะคะบ้านหนองหนอนระโนดพัทลุงบางแก้วบริเวณบ้านพังเผาค่ะย่านตาขาวนะคะควนเนียงสงขลาหาดใหญ่ควนโดนบ้านไส้ใหญ่สตูลสะเดานะคะนาทวีจะนะสะบ้าย้อยปัตตานีปะนะเระบ้านโลทูยะลารือเสาะปนังสตานะคะนราธิวาสสุไหงโกลกสุไหงปาดีตำบลแม่หวาดนะคะจุฬาภรณ์พัฒนาแล้วก็เบตงค่ะเป็นฝนที่เกิดขึ้นต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงบ่ายนะคะมาจนถึงช่วงเย็นเลื่อนกันไปดูต่อสักนิดค่ะในช่วงค่ำไปกว่านี้นะคะ 20 ถึง 21 นาฬิกาฝนนะคะยังคงมีเกิดขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่ค่อยๆเบาบางลงในส่วนของภาคใต้นะคะในช่วงเวลา 21 นาฬิกาฝนก็คือเบาบางจางหายไปนะคะตั้งแต่ช่วงเย็นก็ค่อยๆเบาลงนะคะจางลงส่วนในบริเวณภาคเหนือนะคะฝนก็ค่อยๆเบาลงเช่นกันนะคะแต่ยังคงครอบคลุมได้ในบริเวณเหนือตอนบนเป็นส่วนใหญ่แล้วก็มีฝนเบาๆบางๆครอบคลุมในหลายพื้นที่นะคะฝนในระดับปานกลางค่ะครอบคลุมแถวบริเวณท่าขี้เหล็กแม่จันเชียงรายอำเภอพานพญาเมงรายแม่สวยแม่อายหลวงชัยปราการนะคะมีฝนครอบคลุมอยู่แล้วก็แถวบริเวณลำปางวังชิ้นวังยาวนะคะมีฝนแล้วก็แถวบริเวณใกล้ๆกับแม่เสรียงแม่ลาน้อยนะคะมีฝนในระดับปานกลางครอบคลุมส่วนฝนหนักๆนะคะมีเกิดขึ้นแถวบริเวณพิษณุโลกค่ะอำเภอเมืองพิษณุโลกนะคะลานตาบัวพิจิตรบึงนารางตะพานหินบางมูลนากแล้วก็บริเวณโค้งวิไลชุมแสงค่ะเนินมะปรางนะคะส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะอาจมีฟ้าครึ้มๆฝนปรอยๆเล็กๆน้อยๆในบางพื้นที่ค่ะเลื่อนกันไปดูต่อในดึกไปกว่านี้นะคะในช่วงนี้ฝนก็ค่อยๆลดลงแล้วนะคะคุณผู้ชมช่วงกลางดึกในช่วงเวลา 23 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา 5 ทุ่มเที่ยงคืนนะคะ คุณผู้ชมท่านใดที่จะออกไปกรีดยางนะคะก็สามารถเดินทางไปได้ค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะภาคใต้ค่ะปลอดโปร่งนะคะในช่วงกลางดึกคือสามารถออกไปทำกิจกรรมได้กรีดยางได้สบายมากค่ะส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะอาจจะมีฝนเบาๆบางๆค่ะเกิดขึ้นได้แถวบริเวณน้ำโสมนนวารีอุดรธานีโพนทันหนองบัวลำพูนะคะท่าลี่ภูเรือเลยเชียงคานเลยเตาตาดแล้วก็แถวบริเวณชุมแพหนองดินดำหนองลวกพัฒนาชัยภูมิท่านางแนวนะคะบ้านปรางบัวใหญ่นะคะมีฝนเล็กๆน้อยๆนะคะคุณผู้ชมสามารถไปกรีดยางได้ค่ะ ในส่วนของภาคเหนือนะคะยังคงครอบคลุมเยอะเลยนะคะในช่วงกลางดึกแล้วก็มีฝนนะคะตกหนักได้แถวบริเวณบ้านทุ่งข้าวหางอำเภอลี้ค่ะลำปางลำพูนท่าหมอนโฮ่งมะค่าดอยแก้วแม่วางเชียงใหม่นะคะแล้วก็บริเวณบ้านวังยาวค่ะยังคงมีฝนในระดับปานกลางถึงค่อนข้างแรงครอบคลุมอยู่นะคะในช่วงเวลา 2-3 นาฬิกานะคะสัญญาณของฝนนะคะก็จะปรับเปลี่ยนที่นิดนึงนะคะมาแถวบริเวณทางด้านภาคเหนือตอนล่างติดกับภาคกลางตอนบนนะคะในบริเวณพิษณุโลกพิจิตรนะคะลานตาบัวบึงนารางบ้านไร่ลานสักนครสวรรค์หนองฉางอุทัยธานีชัยนาทหันคาอินบุรีศรีประจันสุพรรณบุรีค่ะแล้วก็ครอบคลุมลงมาในส่วนของกรุงเทพมหานครนะคะและบริเวณสมุทรสาครสามพรานนะคะนครชัยศรีนครปฐมบางเลนแล้วก็บริเวณดอนไผ่ค่ะมีฝนนะคะเล็กน้อยเกิดขึ้นได้เลื่อนกันไปดูต่อค่ะสำหรับภาคใต้ก็ยังคงเบาบางอยู่นะคะไม่มีฝนเกิดขึ้นปลอดโปร่งในช่วงเวลา 6-7 นาฬิกานะคะฝนก็ยังคงครอบคลุมอยู่แถวบริเวณภาคเหนือเป็นส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะเป็นเหนือตอนบนนะคะ ครอบคลุมในส่วนของเหนือตอนบนเป็นส่วนใหญ่แล้วนะคะและมีฝนตกหนักๆเกิดขึ้นได้ในช่วงเช้านะคะ 6-7 นาฬิกาแถวบริเวณนะคะแม่แจ่มบ่อสรีโฮ่งมะค่าดอยแก้วแม่ลาน้อยแม่เสรียงนะคะแล้วครอบคลุมในบริเวณบ้านท่าเรือบ้านขุนบ้านห้วยฝางนะคะบ้านโลงปงบ้านศพรอบนะคะเป็นฝนค่อนข้างหนัก และมีฝนเล็กๆน้อยๆครอบคลุมในอีกหลายพื้นที่นะคะฝนปานกลางแถวบริเวณพญาเมงรายอำเภอเทิงเชียงคำหมู่บ้านป่าแดดอำเภอพานอำเภอปงนะคะในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือปลอดโปร่งโล่งสบายค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับภาคตะวันออกอาจมีฝนเล็กๆน้อยๆบ้างในช่วงเช้าบริเวณจันทบุรีอำเภอขลุงบริเวณอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะคะและภาคใต้ในช่วงเช้าก็อาจมีฝนบ้างเล็กน้อยแถวบริเวณหัวหินปรานบุรีชะอำเพชรบุรีค่ะเลื่อนกันไปดูต่อค่ะในช่วงสายช่วงเที่ยงนะคะ8 นาฬิกา 9 นาฬิกายังคงมีฝนแถวทางเหนืออยู่ค่ะในส่วนของเวลา 10 นาฬิกา 11 นาฬิกานะคะก็อาจมีฟ้าครึ้มๆนะคะครอบคลุมในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะนะคะมีฟ้าเริ่มครึ้มๆปกคลุมเป็นฝนปรอยๆนะคะในบริเวณภาคเหนือตะวันออกเฉียงเหนือส่วนในภาคเหนือก็ยังคงคลุมหนาแน่นนะคะตั้งแต่ช่วงเช้ามีฝนตกเรื่อยๆนะคะสลับพื้นที่กันไปอาจมีหนักบ้างเบาบ้างสลับกันในบางพื้นที่ค่ะและในช่วงเที่ยงนะคะของวันพรุ่งนี้ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายค่ะสัญญาณของฝนก็กลับมาครอบคลุมในหลายพื้นที่มากขึ้นนะคะสำหรับพรุ่งนี้แต่ก็เน้นแถวบริเวณทางภาคเหนือเป็นส่วนใหญ่ค่ะในบริเวณภาคอื่นๆอาจเป็นเพียงฝนปรอยๆเล็กๆน้อยๆค่ะและจากการอัปเดตโมเดลนะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะคาดว่านะคะพายุไต้ฝุ่นฟงวองก็จะเคลื่อนผ่านในส่วนของบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้นะคะในช่วงวันที่10 พรุ่งนี้ก็ต้องมาติดตามอัปเดตกันอีกครั้งนะคะคุณผู้ชมว่าในวันพรุ่งนี้คาบเกี่ยวจนถึงเช้าของวันที่ 10 นั้นพายุที่ลงสู่ทะเลจีนใต้นะคะจะส่งผลกระทบต่อลักษณะสภาพอากาศหรือไม่ทิศทางจะเปลี่ยนไปไหมเมื่อลงสู่ทะเลจีนใต้แล้วนะคะก็ต้องติดตามอัปเดตกันต่อค่ะสำหรับการอัปเดตปริมาณของฝนสะสมในวันนี้และการรายงานสภาพอากาศประจำวันศุกร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2568 กับแอดมินก็มีเพียงเท่านี้ค่ะแอดมินก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กับแอดมินตลอดเลยค่ะและขอบพระคุณมากค่ะสำหรับการมารายงานสภาพอากาศและแสดงความคิดเห็นนะคะในทุกๆคอมเมนต์เลยคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้รายงานสภาพอากาศแอดมินก็ฝากคุณผู้ชมนะคะรายงานสภาพอากาศเข้ามาได้แอดมินยินดีตอบทุกคอมเมนต์ค่ะหรือสามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะแอดมินจะตอบให้ทุกคอมเมนต์แน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองการงานการเงินค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ